大家好 สวัสดีนักเรียนนะครับ ตอนบ่าย วันนี้คลิปวันนี้ครูทำตอนบ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็จะขอทักทายนักเรียนว่า Good afternoon, everyone. How are you today? วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง I'm good. ฉันรู้สึกดี I am fine. ฉันก็สบายดี I'm not so good นะครับ ฉันไม่ค่อยสบายดี I am just so so. ฉันก็งั้นๆแหละไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ I am wonderful คืออะไรครับ I am wonderful คือฉันรู้สึกเยี่ยมวิเศษสุดยอดนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันนะครับ การอ่านจดหมายจากเพื่อน ซึ่งเป็นจดหมายที่เขาเขียนแลกเปลี่ยนกันนะครับ คนที่อยู่อีกประเทศหนึ่งอาจจะเขียนไปหาคนที่อยู่อีกประเทศหนึ่ง ในจดหมายวันนี้เขาเขียนไปหาเพื่อนของเขาครูไม่บอกนะครับว่าใครเขียนไปหาใคร เขาเขียนไปหาเพื่อนของเขาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ประเทศฝรั่งเศสมีใครทราบไหมครับว่าประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเราเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษนะครับ ฝรั่งเศสเหรอครับ หรือว่า France หรือว่า French นะครับ มี 3 choice ให้เลือกนะครับ นักเรียนเลือกอะไรนะครับ ภาษาฝรั่งเศสเราจะเรียกว่า French นะครับในภาษาอังกฤษ อาหารวัฒนธรรมอะไรที่มันเป็นฝรั่งเศสเราจะเรียก French หมด เช่น การทอดแบบฝรั่งเศสเราเรียกว่า French fry French language I speak French ฉันพูดภาษาฝรั่งเศสอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นประเทศนั้นเราจะเรียกว่า France นะครับ France นะครับ F R A N C E France นะครับ ประเทศฝรั่งเศส เอาละ แล้วก็มาดูนะครับว่าในเรื่องที่จะอ่านในวันนี้นะครับ ชื่อหัวข้อมันก็คือ a big family คำหลักจะอยู่ข้างหลังนะครับ family ถูกขยายด้วยคำว่า big big family คือครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปอ่านจดหมายนั้น นักเรียนจำเป็นจะต้องรู้คำศัพท์ ซึ่งบางทีหลายคนอาจจะยังไม่ได้เรียนมานะครับ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับเริ่มคำแรกเลย letter letter หรือ a letter คือแปลว่าจดหมายนะครับ letter letter คำที่สอง ask ask นะครับ ask ask แปลว่า ask แปลว่าถาม หรือเชิญก็ได้นะครับ ask Can I ask you some questions? ฉันขอถามคุณสักสองสามคำถามได้ไหม Please ask me any questions. ถามฉันได้เลยทุกคำถามนะครับ Ask ask นะครับ ออกเสียงยากไหมนะครับ Ask นะครับ ไม่ใช่ ask เฉยๆนะครับ ask ออกเสียงให้ครบทุกตัว ask นะครับ Ask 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 me ask me ask ถาม ต่อไปคำว่า about about แปลว่าเกี่ยวกับนะครับ I write a letter ฉันเขียนจดหมายฉบับหนึ่ง about my family เกี่ยวกับครอบครัวของฉัน โอเค Today I want to talk about my family วันนี้คุณครูอยากคุยเกี่ยวกับครอบครัวของฉัน เป็นต้น หรือนักเรียนอาจจะพูดว่า Today I want to talk about Thai food. I want to talk about Thai food. วันนี้อยากจะพูดคุยเกี่ยวกับอาหารไทยอย่างเนี้ยเป็นต้นนะครับ About เกี่ยวกับนะครับ about นะครับ talk about นะครับอะไร write about อะไรนะครับ เราเขียนเกี่ยวกับอะไรนะครับ ต่อไปคำว่า also also แปลว่าอีกด้วย I like mango. I also like durian อย่างเงี้ยนะครับ แปลว่า I like mango and I also like durian ก็คือ also ก็คือนอกจากจะชอบmango แล้วก็ยังชอบทุเรียนด้วยนั่นเองนะครับ Also also ใช้บ่อยๆนะครับ also เนี่ยเราจะเจอบ่อยมากในจดหมายฉบับนี้รู้สึกว่ามันจะใช้อยู่ถึง 2 ที่หรือ 3 ที่นะครับ ไปดูคำต่อไปคำนี้อ่านได้ 2 อย่างนะครับเป็นกริยานะครับ เป็นกริยานะครับคำนี้แปลเป็นกริยาอ่านว่า live นะครับ live. I live in สกลนคร I live in Thailand. I live with my father. I live with my sister นะครับ live แปลว่าอยู่ก็ได้อาศัย Where do you live? Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน I live in หนองบัวสิม village อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไปดูคำต่อไป live อ่ะคุณครูลืมบอกขออภัย live เนี่ยมันอ่านได้สองอย่าง ถ้าอ่านว่า live ก็คืออยู่อาศัยใช่ไหมครับ เป็นกริยา อีกอันนึงนักเรียนจะเห็นคำนี้บ่อยๆ อยู่ตาม Facebook ตามรายการถ่ายทอดสดต่างๆ โดยเฉพาะถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกในช่วงนี้นะครับ อันนั้นถ้ามันเขียนตัวเดียวกันเลยนักเรียนครับ แต่ถ้าจะให้แปลว่าถ่ายทอดสดนั้นเขาจะออกเสียงว่า live นะครับ live เช่นนักเรียนจะได้ยินคำนี้บ่อยๆ Facebook Live ก็คือการไลฟ์สด การถ่ายทอดสดผ่าน Facebook นะครับ นั่นเอง คำนี้อ่านได้ 2 อย่างนะครับ คืออ่านว่า live แปลว่าอยู่อาศัย อ่านว่า live แปลว่าการถ่ายทอดสดนั่นเองนะ อย่าลืม โอเค ต่อไปคำต่อไปนะครับคำนี้คือคำว่า grow นะครับ grow แปลว่าปลูกเป็นกริยานะครับ ปลูกหรือแปลว่าเจริญเติบโตก็ได้ อย่างเช่น <coughs> My father grow rice. My father grows rice. พ่อของฉันปลูกข้าวนะครับ ปลูกข้าว แต่ในขณะเดียวกันถ้าครูอยากจะใช้คำว่าเติบโตนะครับ ครูอาจจะใช้คำว่า grow up <coughs> อย่างเช่น I grow up in สกลนคร ฉันถูกเลี้ยง ถูกทำให้เติบโต หรือถูกปลูกก็ได้นะ คนก็ปลูกได้ ฉันทำให้เติบโตในจังหวัดสกลนคร I was grown up ก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวมันจะยากนะครับ รูปแบบนี้ให้พี่ม.ปลายเขาเรียนนะครับม.ต้นใช้ grow up ก็ได้นะครับ My father grow me up ไม่ได้แปลว่าพ่อของฉันปลูกฉันนะครับ จะแปลว่าพ่อของฉันอะเลี้ยงฉันมาทำให้ฉันเติบโตขึ้นมา อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือ My mother grow me up หรือ my mother taking care me หรือ I grow up with my mother นะครับ grow แปลว่าปลูก ปลูกพืชก็ได้นะครับ เลี้ยงคนก็ได้ เลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับ grow grow แปลว่าเติบโตนะครับ เจริญเติบโตนะครับยี่ห้อปุ๋ย ยี่ห้ออาหารสัตว์อันหนึ่งนะครับเบทาอะไรนะ คุ้นๆเบทาอะไรลูก เบทาโกรนะครับ นั่นคือคำเดียวกันเลยที่แปลว่าปลูกเจริญเติบโต แสดงว่าเอาหัวอาหารเบทาโกรเนี่ยนะครับ เนี่ยเบทาโกรสปอนเซอร์ต้องเข้าครูแล้วนะครับ โฆษณาให้นะครับ แสดงว่าสัตว์ของเราก็เจริญเติบโตขึ้น หรือเอาปุ๋ยของเบทาโกรไปใส่พืชเรา พืชเราก็จะเติบโตขึ้นนะครับ ต่อไป next word คำต่อไปครับ really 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 นะครับคำนี้เป็นคำเดียวล้วนๆแต่มีประโยชน์เยอะมาก real มาจากคำว่า real นะครับ ตัด ly ออกจะได้ว่า real real แปลว่าจริง ถ้าเอา ly มาใส่ก็จะเป็น really really แปลว่าจริง ๆ หรือนะครับ เป็นคำถามก็ได้นะครับ เวลาเพื่อนพูดอะไรมาแล้วเราได้ยิน เราก็แสดงความเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่ได้ยินว่า เฮ้ย จริงเหรอนะครับ really really นะครับ แค่นี้ก็เป็นคำถามที่เราใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวันนะครับ really แปลว่าจริง ๆ หรือนะครับ จริง ๆ เหรอนะครับ ประมาณนั้น แม่นบ่นะครับ really แม่นบ่นะครับ มาจากคำว่า real ที่แปลว่าจริงนะครับ I ฉันชอบทุเรียนมาก ๆ ชอบจริง ๆ ก็ I really like durian. I really like durian. I really like to speak English. I really enjoy teaching English อย่างนี้เป็นต้น really ใช้อย่างนี้นะครับ Next word คำนี้เราก็เจอบ่อยนะครับ คือคำว่า kind K I N D kind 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 ใจดี เช่น for example ยกตัวอย่างประโยคเช่น My grandfather, he is very kind. My grandfather, he is very kind แปลว่า พ่อ เอ้ย ไม่ใช่ คุณปู่นะครับ คุณปู่ของฉัน หรือคุณตาของฉันเนี่ย เป็นคนที่ใจดีมาก ๆ นะครับ My teacher is very kind. ครูของฉันก็ใจดีมาก ๆ นะครับ คุณครูอะไรนะทำคลิป TikTok อะ มันสิงอยู่ในหัวครูอยู่เลย ครูก็ไปดูแล้วนั่นครูอะไรนะ มัตสีนาบันนาบอนอะไรครับ occupation <laughs> occupation เอาออกจากหัวไม่ได้เลยนักเรียนนะครับอ่ะ kind แปลว่าใจดี kind ใจดี ถามว่าคุณใจดีไหม Are you kind? Are you kind? Are you kind? คุณเป็นคนที่ใจดีไหม มีแมว แมวจะชอบมากวนแมวมาเรียกร้องความสนใจนะครับ มาจ้องตลอดเวลาอยากให้ไปเล่นด้วย ยังไม่ว่างนะจินเจอร์ kind แปลว่าใจดีนะครับ kind K I N D kind ก็แน่นอนว่า parents, your father, your mother ก็จะต้องเป็นยังไงครับ They are very kind to you. เขาก็จะใจดีกับนักเรียนคำต่อไปคำว่า ไม่ใช่คำนะครับ อันนี้มันมาเป็นประโยคเป็นวลีเลย How about you? How about you? ก็คือเมื่อใดก็แล้วแต่ที่มีคนถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับกับเรา แล้วเราอยากถามเขากลับ เขาถามเราแล้ว เราตอบคำถามเขาไปแล้ว และเราก็อยากที่จะถามเขาตอบแล้วเราก็อยากจะถามเขาเหมือนกับที่เขาถามเรานั่นแหละ โดยใช้คำถามเดียวกัน แต่เราขี้เกียจที่จะถามคำถามเดิมนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ เช่นเขาถามเราว่าคุณชอบผลไม้อะไร เราก็ตอบว่า durian แล้วเราก็อยากจะถามเขาคืนว่าคุณชอบผลไม้อะไรเช่นกัน มันจะดูบทสนทนามันจะดูแห้งๆเนาะ เพราะว่ามันซ้ำๆคำเดิมมันจะน่าเบื่อ เราก็เลยใช้คำถามแบบย้อนศรถามคืนใช้โดยใช้คำว่านะครับ How about you? How about you? แปลว่าแล้วคุณล่ะนะครับ ก็ในที่นี้ก็หมายถึงว่าแล้วคุณล่ะคุณชอบผลไม้อะไร นั่นเองนะครับ How about you? แล้วคุณล่ะนะครับ ใช้บ่อยๆนะครับคำต่อไปวลีนี้นะครับ Write back soon. Write แปลว่าเขียนนะครับ back ก็คือด้านหลังหรือกลับนะครับ Write back soon. Soon แปลว่าเร็วๆนี้นะครับ เขียนตอบกลับมาเร็วๆนะสำนวนนี้เราจะใช้ในการเขียนจดหมายนะครับ เวลาเราเขียนจดหมายไปแล้ว เราก็อยากให้เพื่อนของเราตอบจดหมายกลับเรามาเร็วๆ เราก็จะพูดว่า Write back soon. Write back soon หรือว่า write soon ก็ได้สั้นสั้นที่สุดก็คือ write soon นะครับอันนี้จะเป็นอยู่ในหน้าหนังสือเรียนของนักเรียนทุกคนก็อยู่ที่ในหน้า 11 ของหนังสือเรียนนะครับนักเรียนก็เปิดหน้านี้ดูนักเรียนจะเห็น a big family เป็นจดหมายที่เขาเขียนถึงใครครับ Dear Sophie ถึงใครครับ Dear ขึ้นหัวต้นจดหมายคำขึ้นต้นจดหมายนั้น Dear Sophie แสดงว่าเขาเขียนถึงคนนั้น เวลาลงท้ายว่าจดหมายนี้มาจากใครก็ดูคำลงท้ายนะครับ Write back soon เขียนตอบกลับเร็วๆนะ ก็ลงท้ายโดยใช้คำว่า Maria แสดงว่ามาเรียเป็นคนเขียน เขียนถึงใคร เขียนถึงโซฟีนะครับ นักเรียนอ่านลองอ่านจดหมายอันนี้เข้าใจไหมนะครับ ครูจะยังไม่แปลให้นักเรียนฟังทั้งหมดนะครับ แต่คุณครูก็จะพานักเรียนอ่านออกเสียงนะครับเริ่มต้นกันไปทีละประโยคดังนี้ Listen and repeat. Dear Sophie, how is France? Thanks a lot for your last letter.
You ask about my family. There are eight people in my family. First, there's my mother and father. My mother is a singer. My mother is a singer. And my father is a doctor. I also have a brother and a sister. I also live with my grandmother and grandfather. My grandfather is a farmer. He grows vegetable. He grows vegetable. Vegetable แปลว่าผักนะครับ He grows vegetable คือเขาปลูกผักนะครับ ผักเติม s คือผักหลายชนิด And my grandmother is a chef. And my grandmother is a chef. A chef คือหัวหน้าคนครัวนะครับ ผู้วางแผนการทำอาหารทุกอย่างนะครับ She cooks well. She cook well. หล่อนทำกับข้าวได้เก่งได้ดีมากนะครับ They are really kind. They are really kind. พวกเขาใจดีไหม ต่อไปประโยคต่อไป My aunt live with us. My aunt live with us. ฝรั่งเวลาออกเสียงครับ มันจะไม่ with กับ us เขาจะไม่แยกนะครับ เสียงมันจะรวบใส่กัน คนไทยเราจะอ่าน My aunt live with us อย่างเงี้ยนะครับ ฝรั่งก็จะอ่านว่า My aunt live with us. My aunt นะครับ My aunt live with us. Sorry. My aunts live with us too. Aunt ก็คือใครครับ คุณป้า คุณน้าที่เป็นผู้หญิงนะครับ ก็อาศัยอยู่กับพวกเราเช่นกัน She is นะครับ แต่ในที่นี้มันใช้รูปย่อนะครับ apostrophe s ตัวย่อ She is an artist. She is an artist. มีอาชีพเป็นอะไรนะ We are a big family. We are a big family. แล้วก็มีคำถามนะครับ ถามว่า How about you? แล้วคุณล่ะ Do you have a big family? Do you have a big family? คุณมีครอบครัวใหญ่ๆไหมนะครับ Write back soon. ลงท้ายด้วยคำว่าชื่อตัวเอง Maria Maria นะครับ ทีนี้พอนักเรียนดูอันนี้จบแล้วสคริปต์นี้ครูเอาขึ้นไว้อยู่ที่ในเว็บไซต์เช่นกันนะครับนักเรียนก็ไปดู ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตอบคำถามนะครับ ต่อไปนี้นะครับ มันจะมีคำถามที่ครูจะให้นักเรียนตอบดังต่อไปนี้นะครับ นะ ดู ชึบ คำถามที่นักเรียนจะต้องถามก็คือ ตอบคำถาม true or false ถูกหรือผิดนะครับ มีอยู่ 4 ข้อ ข้อแรก The letter is to Maria. The letter is to Maria. จดหมายฉบับนี้เขียนถึงมาเรีย ถูกหรือผิด True or false? อันที่สองนะครับ ข้อ 2 Maria's mother is a singer. Maria's mother is a singer. ครูสอนไปแล้วนะครับ apostrophe s นะครับ Maria's mother แปลว่าอะไร แม่ของมาเรีย เป็นนักร้องใช่หรือไม่ True or false? True or false? เลือกได้เลยนะครับ Number three, Maria's lives with her uncle. Maria's อ๋อ คุณครูพิมพ์ผิดขออภัยนิดนึงนะลูกนะ มาเรียข้อ 3 นั้น apostrophe s ตัดออกนะลูกนะ ตัดออกนะ ครูพิมพ์ผิด Maria live with her uncle. มาเรียเนี่ยนะครับ อาศัยอยู่กับคุณลุงคุณน้าของหล่อนใช่หรือไม่นะครับโอเค ข้อ 4 นะครับ Maria's grandmother is a farmer. คุณย่าหรือคุณยายของมาเรียนั้นเป็นชาวนาหรือว่าเป็นเกษตรกรใช่หรือไม่นะครับนักเรียนออกเสียงทั้ง 4 ประโยคตามครูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ First one, the letter is to Maria. Second one, Maria's mother is a singer. Maria's mother is a singer. Number three, Maria's live with her uncle. Maria lives with her uncle. Number four, Maria's grandmother is a farmer. Maria's grandmother is a farmer. นักเรียนทำใน Google Form ข้างล่างครับ จะเป็นข้อสอบอยู่ในเว็บไซต์นะ เขียนชื่อเลขที่ชั้นเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อย แล้วก็ตอบติ๊กถูกหรือผิดนะครับ แต่ละข้อติ๊กเลือกเอานะว่าถูกหรือผิดแล้วก็ส่งนะครับ ส่งแล้วทราบคะแนนทันทีนะครับสำหรับครูวันนี้ก็ That's all for today. See you again next time. Bye for now. ไปก่อนนะครับ แล้วนักเรียนเจอกันใหม่